สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีแกงปลาค่อใส่หน่อไม้ส้ม เนี่ย เห็นบ่พี่ นี่ปลาค่อนะคะ บ่ได้หาดอก ซื้อเอา ซื้อในตลาดแล้วก็มาแกงเอา หน่อไม้ส้มก็นี่มีแต่ตอนใหญ่ๆ ค่ะ บ่ได้เฮ็ดเอาดอกค่ะ ซื้อเอาทั้งนั้นแหละนะคะ กินหน่อไม้ส้มก่อน ซดน้ำไปก่อน ป๊าด สุกแซ่บแท้ เจ้าของเฮ็ดเองกินเองก็แซ่บเองล่ะค่ะ ปลาค่อ กินหน่อไม้ส้มอะ มักกินปลาค่ะ เนี่ย กินได้ทุกปลา แต่ว่ายกเว้นปลาไหลบ่กิน กินบ่เป็น ย้านนะฮะ ซื้อปลาค่อมาสองตัว 40 บาท บ่ได้ไปหากินดอกค่ะ คันบ่ได้อยู่บ้านเจ้าของ ซื้อหน่อไม้ส้มมาถุงหนึ่ง กับปลาค่อสองตัว แล้วมาแกงนะ หน่อไม้ส้มก็อ่อนๆ แซ่บ กินแกงคือบ้านเฮาใส่ผักอีตู่นะ ล้างหน่อไม้ส้มจักสองน้ำใส่ คันย้านมันส้มนะ มักกินปลา ใส่มือกินโลด บ่ได้กินนำหมู่ดอกนะ กินอยู่ผู้เดียว กินง่ายกินปลา อาหารบ้านเราแซ่บอยู่แล้วค่ะ บ่มีหยังดอกที่ว่าบ่แซ่บ กินคนง่ายๆ กินง่ายๆ ค่ะ ตำบักหุ่งบักหอยก็แซ่บ หน่อไม้ก็อ่อนๆ จ้า อยากกินอิหยังหาซื้อมาเฮ็ดกินเอาค่ะ อยู่นำมัน อยากคืออยากหยังก็ ก็ใส่มืออย่างเดียว คนมักกินปลาเนาะค่ะ แซ่บค่ะ หน่อไม้ส้มก็แซ่บแซ่บ อ่อนอ่อน เข้าสังคมบ่ได้ง่ายๆ ค่ะ <laughs> กินมือแซ่บกว่า แซ่บหลาย แซ่บ แซ่บอ่อนๆ เวลา แซ่บค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปหาหยังมาสู่กิน มาเฮ็ดสู่เบิ่งนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตามคลิปจ้า